ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม CMG Element CH นะครับ ผมก็จะมาสอนระบบล็อตเตอรี่นะครับ อย่างที่ที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปนะครับ หรือว่ามันมี command อะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก command command ระบบเงินนะครับ นี่ก็สอง command นะครับ เคยสอนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยสอนไว้ ถ้าถ้ายังไม่ทำก็ต้องเริ่มด้วยระบบเงินก่อนนะครับสอง command นี้ แต่ถ้าใครทำแล้วก็ไม่ต้องทำอีกครับครับคำสั่งเดี๋ยวผมจะให้ไว้ในใต้ description นะครับ สมมติ สมมติว่าตอนนี้คุณได้ทำระบบเงินแล้วสอง command นี้ครับนะคุณก็เปิดใช้งานนะ ก็จะเริ่มเงินเป็นศูนย์นะครับอ๋อโอเค ส่วนสอง command นี้คืออันนี้เพิ่มเงินครับ เพิ่มเงินหนึ่งร้อยและอันนี้ก็เซตเงินเป็นศูนย์นะครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่มทีละหนึ่งร้อยอันนี้เซตเป็นศูนย์ อ่าโอเค อันนี้แค่เอาไว้ เอ่อไว้ทดสอบนะครับต่อประมาณนี้ อ่ะอันนี้เข้าสู่ระบบลอตเตอรี่เลยนะครับ ก็ จะมี command ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยคุณต้องสร้าง scoreboard ก่อนนะครับ scoreboard objective as lotto นะ lottery นะ นี่ครับ โอเค พอสร้างแล้วก็ จะได้ scoreboard lottery แต่ว่า จะยังไม่มีคำว่า win number หรือชื่อคน แล้วก็ time ด้วยนะครับ ยังไม่มีนะ แต่ถ้าเพิ่ม command แล้วก็ก็จะมีครับ อย่างแรก command แรกที่ต้องมีครับก็คือ command เลือกตัวเลขนะ นี่ครับ อันนี้เลือกตัวเลข อันนี้ก็จะปรับหลักสิบ ก็จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ เลขตัวแรกนะ ก็จะเพิ่มเรื่อย อ่าแล้วถ้า เกินหนึ่งร้อยก็กลับมาเป็นเลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็ปรับหลักหน่วยก็คือ เปลี่ยนตัวเลขข้างหลังนะ เรามาดู command เลยครับ command ปรับหลักสิบ ก็ นี่ครับ เพิ่มแต้ม แล้วก็ command ที่สองก็คือ โชว์ตัวเลข หลังจากเพิ่มแต้มนะครับ ก็ นี่ครับ ต่อไป อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ ปรับเลขหลักหน่วย แต่เมื่อกี้ command เมื่อกี้คือเพิ่มสิบ อันนี้เพิ่มแค่หนึ่งครับ นี่ครับ แล้ว command ที่สองก็ อันนี้โชว์ตัวเลขเหมือนเดิมครับ ก็ ก็มาจาก command นี้ครับ คัดลอกได้เลยครับ โอเค นี่ครับ อ่าต่อ command ต่อมานะ อันนี้ repeat always active นะครับ นี่ครับคำสั่งตามนี้เลยก็คือ เวลากด กดเลือกตัวเลขนะครับ แล้วมันเกิน มันเกิน เก้าสิบเก้า ครับ มันก็จะปรับให้เป็นศูนย์ครับ โอเค ด้วย command นี้นะครับ ต่อ อันนี้ก็จะเป็นระบบนับเวลาลอตเตอรี่นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ ดูตรงนี้ครับ สามสิบ วินาที เดี๋ยวลองกดดูครับ นี่ครับ อันนี้เวลามันก็จะเดินนับถอยหลัง โอเค อันนี้ก็ ก็จะสุ่มเลขออกมานะครับ คอมมานด์ก็สุ่มเลขได้ สองเก้า แต่ว่าไม่มีใครซื้อลอตเตอรี่ก็เลยไม่มีใครถูกครับ เรามาเริ่ม command นับเวลากันเลยนะครับ อันนี้ command แรก repeat need redstone นะครับ ยี่สิบ delay tick นะครับ นี่ครับ ก็คือ เอ่อ นับถอยหลังนะครับ ทีละหนึ่งวินาที แล้วก็ command นี้ครับ chain always active นี่ครับ ก็เช็คว่าถ้าเวลาหมดแล้ว ก็จะทำให้ก็จะส่งต่อสัญญาณไปที่ command นี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ command เอ่อ เซตเวลาลอตเตอรี่นะครับ คุณอาจจะแก้เวลาให้นานกว่านี้ได้นะครับ เป็นวินาที ถ้า สิบ นาทีก็ หกร้อย ถ้า ห้า นาทีก็ สามร้อย นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ สามสิบ นะครับ จะได้ทดสอบได้รวดเร็ว command ต่อมานะครับ อันนี้เมนหลักของลอตเตอรี่เลยนะครับ ก็คือสุ่มตัวเลขนะครับ นี่ครับ อันนี้สุ่ม อันนี้ผมกำหนดสุ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เพราะว่าจะได้ถูกง่ายๆครับ แต่ตามความเป็นจริงแล้วคุณควรจะใส่เป็น ศูนย์ กับ เก้าสิบเก้า ครับ ก็คือสุ่มตั้งแต่เลข ศูนย์ จนถึง เก้าสิบเก้า ครับ เพื่อให้ได้โอกาสถูกยากเหมือนกับในชีวิตจริงนะครับ ก็คือเลขสองหลัก นี่ครับ โอกาส หนึ่งในร้อยนะครับ ถ้าตั้งเป็น ศูนย์ เก้าสิบเก้า นะครับ คอมมานด์ต่อมาครับ Command เขียวเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง เช็คตัวเลขครับว่าใครเป็นคนถูกลอตเตอรี่นะครับ โอเค command ต่อมานะครับ command เขียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ จะเป็นคำสั่ง บอกตัวเลขที่ถูกนะครับ แล้วก็แสดง แสดงชื่อผู้ที่ ชนะ ลอตเตอรี่นะครับ ต่อมาครับ command เขียวอีกเช่นเคย อันนี้ก็อันนี้เป็นให้เงินสำหรับผู้ที่ถูกลอตเตอรี่นะครับ ผมตั้งไว้ เก้าหมื่น นะครับ คุณสามารถปรับ มากน้อยมากกว่านี้ได้นะครับ แล้วแต่ครับ ก็ command command ต่อมาครับ command เขียวเหมือนเดิม ก็ อันนี้ก็จะ เซตตัวเลขนะครับ ทุกคนให้เป็นศูนย์นะครับ ก็คือตัวเลขลอตเตอรี่ทุกคนที่ ที่เคยซื้อมาก็เซตเป็นศูนย์ให้หมดนะครับ หลังจากที่ออกลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ให้ให้ไปเลือกเลขกันใหม่นะครับ โอเค แล้ว command สุดท้ายก็ command เขียวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ก็ลบแท็ก ลอตโต้ออกครับ แท็กลอตโต้ก็คือ เอ่อเป็นแท็กที่สำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็ ลบออกครับ ให้ ให้ซื้อใหม่นะครับ ถึงจะได้ได้ลุ้นต่อนะครับ โอเคสำหรับ command จับเวลาก็ วางคันโยกไว้ที่ command ม่วงครับ แล้วก็ใช้งานครับ เปิดใช้งานเลยครับ ก็จะนับเวลา ตามที่กำหนดไว้ command นี้นะครับ โอเค ตอนนี้ปิดก่อนครับ ระบบต่อไปนะครับ อันนี้ ซื้อตัวเลขนะครับ โอเค ซื้อตัวเลขก็มีสี่ command นะครับ command แรก นี่ครับ ก็ เป็นการตรวจสอบเงินผู้ซื้อนะครับ ว่ามีถึงหนึ่งร้อยหรือเปล่าครับ command ต่อมาเป็น Chain Conditional แล้วก็ Always Active นะครับ เป็นการหักเงิน สำหรับผู้ ที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับจำนวนหนึ่งร้อยแล้วก็คนที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็จะไม่สามารถซื้ออีกได้นะครับ command ต่อมานะครับ Change condition always active เหมือนเดิมครับ ก็คือเพิ่มแท็ก Lotto ให้กับผู้ซื้อครับ ก็จะสามารถลุ้นรางวัลได้ครับ ถ้าได้รับแท็กนี้ครับ และอันสุดท้ายก็คือเป็น title ธรรมดาครับ Change condition always active ครับ ก็คือเป็นการแสดงว่าซื้อลอตเตอรี่สำเร็จนะครับ ตอนนี้เงินไม่มีนะครับ ก็ไม่สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ แต่ถ้าเงินของคุณมี ก็จะซื้อได้ครับ อันนี้คอมมานด์สุดท้ายก็คือแค่ตรวจสอบเวลานะครับ ว่าลอตเตอรี่จะออกเมื่อไหร่นะครับ นี่ครับคำสั่งตามนี้เลยครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ scoreboard ที่โชว์อยู่ขวามือนี่คุณจะแสดงหรือไม่แสดงก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากแสดงก็ใช้คำสั่ง scoreboard objective set display sidebar นี่ครับ แล้วก็รันคำสั่งได้ครับ ก็ ก็จะยกเลิกแสดง scoreboard ครับ แต่ว่าผมอยากแสดงเพื่อจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ ก็ scoreboard objective set display sidebar แล้วก็ชื่อลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับก็แสดง โอเค ก็ scoreboard ลอตเตอรี่นะครับ ถ้าเราแสดงแล้วก็เราก็จะเห็นคนที่ซื้อตัวเลข แล้วจะมีข้อความก็คือ win number กับ time นะครับ win number ก็คือหมายเลขที่ออกล่าสุดนะครับ ส่วน time ก็คือเวลานะครับ เวลาที่จะออกลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมจับเวลาลอตเตอรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อตัวเลข ไม่ซื้อครับ อันนี้ต้องเลือกก่อนนะครับ โอเค เลือกก่อน ผมเลือกเป็นสอง สองครับ พอเลือกเสร็จแล้วไม่พอนะครับ ต้องซื้อด้วยนะครับ อตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับ ก็ซื้อ อันนี้ซื้อเลขไม่ทันนะครับ ก็ลอตเตอรี่ออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมซื้อใหม่นะครับ เอาสองสองเหมือนเดิมครับ โอเค แล้วก็ซื้อครับ นี่ครับ ก็ ถ้าเราแสดง scoreboard ลอตเตอรี่ก็จะรู้ว่า ผู้ใครซื้อเลขอะไรบ้างครับอตอนนี้ ลอตเตอรี่ผมไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันออก เจ็ดสาม เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามันคงไม่ถูกง่ายๆครับ ถ้ามัน สุ่ม ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเลขแปด อ่าเดี๋ยวผมจะลอง ปรับตัวเลขในการสุ่มนะครับ ปรับช่วงนะครับ นี่ครับ ก็ผมจะปรับเป็น สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าอ่า คราวนี้ก็จะมีแค่สองตัวเลขนะครับ ที่จะออกได้ก็คือ สามสิบสี่กับสามสิบห้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูนะครับ ลองสามสิบสี่แล้วกันนะครับ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็รอดูผลลัพธ์นะครับ ถ้าถูกก็ได้รับรางวัล เก้าหมื่น นะครับ แต่ถ้า ไม่ถูกก็ไม่ได้อะไรนะครับ อ่าอันนี้ถูกนะครับ สามสี่ ซึ่ง ผมซื้อไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะได้ มันนี่มา เก้าหมื่น เลยนะครับ อ่าสมมุติว่า เดี๋ยวผมจะลอง เลือกตัวเลขเฉยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ว่ามันจะได้เงินไหมครับ เอาสาม ห้าแล้วกันนะครับ เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้กดซื้อตัวเลขนะครับ ดูนะครับ ก็ไม่ได้รางวัลนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อ ลอตเตอรี่นะครับ อ่าแล้วถ้าเรา อ่าต่อไปผมเลือกสามห้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะซื้อลอตเตอรี่นะ อ่าแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับ อ่าไม่ถูกครับ ก็ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ลืมนี่นะครับ อันนี้ตรวจสอบเวลานะครับ ก็สามารถกดตรวจสอบได้เลย อ่า สามห้าครับ ถูก ถูกลอตเตอรี่ได้อีก เก้าหมื่น นะครับ อันนี้เงินผมก็เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เลยนะครับ อ่า โอเค อันนี้แค่ทดสอบนะครับ แต่ถ้าจะไปใช้จริงก็ควรปรับลอตเตอรี่ให้เป็นเลข ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า นะครับ เพื่อให้โอกาสมัน มันแบบสมจริงนะครับ มันจะได้โอกาสน้อยนะครับ โอเค อ่า ส่วนเวลาในการออกลอตเตอรี่ครับ ก็ปรับ ห้า นาที สิบ นาทีก็โอเคนะครับ ถ้าปรับ สิบ นาทีก็ หกร้อย ครับ โอเคครับ สำหรับระบบลอตเตอรี่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ผมจะมาสอนคอมมานด์อะไรอีก ก็ขอให้ติดตามรับชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ